สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบเด้อสบายดีตอนสวย แต่ว่าสิพากันไปเลาะหมู่บ้านกันยังบ่ทันไปเนาะเพราะว่าเอื้อยพัดเพิ่นอยากมาหายายเงิงพี่น้องอยากมาหา สาวซุยเนาะเพิ่นมีของมาฝาก <laughs> ของมาฝาก
อะไรเพิ่นไม่รู้ตัวก่อนบ่
บ่ เอื้อยพัดแบบมาสะพายเลยนะ บ่รู้ตัว
เขาได้เลยเนาะแล้ว
เขาได้เลย
เซ่
ยายเงิง มีแขกมาเยี่ยม ซุยอยู่บ่ โอ้ยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา นี่เป็นก่อนพางเขาอัด
Tirami fuori, sento che ti metti
<laughs>
Eri, dai, cosa fai?
สวัสดียายเงิง
โอ้ย
<laughs> นี
เห็นแต่ในคลิปเจ่อตัวจริง
<laughs>
เจอตัวจริงเหรอบ่
เจอตัวจริง
ดูแต่ในคลิปเห็นแต่ในคลิป
โดย
ลมหนาวไม่ลงล่างบ่อยู่ข้างบน
เออบ่ได้ลงอันขาน้อยนะเพิ่นก็เอาแต่ลูกเพิ่นลงมานอน
มาหับเอื้อย
ไปดี เอ้ย
<laughs>
ดูละเอ้ยลูกไก่เล่นลูกไก่จนจะตายคามือแล้ว
เล่นลูกไก่เคยเถา เอาไก่ลูกไก่ไปอาบน้ำอีก
สวัสดีครับ
<laughs> อากาศหนาวบ่นะน้ำมูกไหลแล้วบ่
อันกับฝรั่งน่ะคนเดียวแต่คนไทยก็คนหนึ่งโตเป็นสาวแล้วคนไทยน่ะอายุ26
โดยโดย
ปีแล้วจ้ะ
โดยโดยโดย
อ้าวพากันเข่าห่มห่อนห่อน
โอ้ยสบายสบายไม่ต้องอะไรมากมายหรอก
บ่ ห่อนบ่
ยังบ่ขึ้นเทิง
ขึ้นเทิงบ่เอ่ย
ขึ้นเทิงแล้วมันลง
ไปดูหลานน้อยด้วยมั้ย
ไป
หลับสิ หลับบ่หลานน้อยเนี่ย
อันนี้
ยึดที่ไม่เอาดูเลย
ว่าน้ำพอ
<laughs> เพิ่นคุยเก่ง
Grande interno.
น่ะ
<laughs>
Dai, vieni.
ขึ้นพี่น้อง
เอา
พอได้ใส่ได้
โอ้
พ่ออย่าพามไปเฮ็ดงานมื้อนี้ มาสวยเลยบ่ทันเพิ่นไปแต่7 โมง8 โมงพุ่นละ
โอ้ยไปแต่เช้าแต่6 โมงค่ะ
เถิดหนาใหญ่นอนแหละ ได้เดือนแล้ววันนี้เดือนกว่าแล้วเนาะ
เดือนปลาย
วันรู้สึกว่าวันถ้าจำไม่ผิดวันที่26ใช่ไหม วันที่26
โดยอายุ16เลย
เออเอื้อยแล้วจื้อข่อยยังบ่จื้อเลยจากร้านเกิดวันยังลืม ฮอบ่ฮู้เลย
เด็กเดือนกว่า
เออเพิ่นมาเพิ่นไปไหนนี่
มามื้อวานนี่
เออมาผักน้ำจังฮะ
โดย
เออ
ตอนแรก
อันนี้หม้ออะไร
เมืองเห็น
เจ้าไปหลาดน่ะ
เลยไปมา
ผู้นี้
มาไม่ไหว
ไปหลาดเที่ยวอยู่ไทยเห็นไหม
บ่
คนละคน
อันผู้ไปอันอยู่หาอยู่ไทยน่ะเป็นพี่ละไม้
โอ้
อันละเพิ่นอยู่เยอรมัน นี่เอื้อยเพิ่นอยู่อิตาลี
เออ
อันนี้ได้
เอ้าได้ไก่น้อยมา
อันนี้ได้เสื้อ มาฝากอัน
ยายเงิง
ไม่ทำเงิง
เออแม่เฒ่าเงิงยายเงิง
แม่บูเรียกง่ายกว่า
แม่นแม่บุ
ก็ได้เลย
ชื่อแท้เพิ่นชื่อแม่บุ
จ้าหนักอย่างนี้ให้ร่ำให้รวยถูกกว่าเก่า
ของหลานน้อย
เงินไหลน้องต้องไหลเข่าเด้อให้เต็มกระเป๋าคนเลยให้ลดนะ
ไอ้นี่เวลาเขาเล่นเวลาเขาไอ้รู้จักเล่นไอ้กัดของกัดอะไรนะให้เขากัดไม่อันตรายหรอกเวลาเขากัดฟันกัดฟันนะ
โอ้ยสวยเลย
<laughs> ในสุดสวย
ตะแพงเอาจอบมาเนี่ยเอาจอบหน้ามา
ไข่
เนี่ยตะหักอะไร
มาเลยอาสามาปูก่อนมานะอาสา
อ่ะไปไป
ไม่เป็นไรหรอกพื้นสะอาดอยู่
ปูก่อน
โอ้ยตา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 ย
อาสามาปูก่อน
Si vede dove siamo, guarda. Guarda dove siamo. Dove siamo?
ได้สูตรยูกิยูกิได้สูตร สูตรมาแต่เมืองนอกได้ ได้ใส่ของนอกอีก
Voglio fare una foto di dove siamo e
บางชุดก็ซื้ออยู่เมืองไทยอยู่อันนี้น่ะซื้ออยู่เมืองนอกอยู่นี่สองชุดนี่สามชุดนี่อยู่เมืองนอกอยู่
E questa è già nelle mie foto.
ว่าแบบไอ้กัฟว่า อันลูกไอ้กัฟนี่บุญมีได้สิได้ใส่ของเมืองนอก ดูดนมกับดูดนมเมืองนอก <laughs> เพิ่นได้เต้านมมาแต่เมืองนอกได้สามเต้า
Poverino, stava
โอ้
ยูกิกับบุญมีได้ใส่ของนอก
แพงบ่
โอ้ยเล่นไก่พี่น้อง
ไก่มันเชื่อง
เอลิน่ะเล่นไก่ตั้งแต่ตื่นมาพูเอาไปอาบน้ำอีก เอาไก่ไปอาบน้ำ
โอ้
ได้สบายสบาย
เดี๋ยวคนถอยออกนะ
คนถอยออก
Devo sedere qua, è meglio.
มาแบบสะพายพี่น้องไม่ได้โทรบอกเด้
เออมา
เออ
ใช่เนาะ
มาแบบสะพาย
เออก็ดีแล้ว ลูกเต้ามาเยี่ยมมายามก็จะแม่นภูมิใจหลาย
เห็น อะไรเห็นแต่อยู่ในคลิปเนาะโอ้ย
ดีใจหลาย โดย จะแม่นดีใจเลยเห็นหน้ากัน
เพราะ YouTube นี่เลยเนาะอยู่คน
เออ
โดย
จะจังหวะแล้วจะขอบคุณ YouTube เนาะ
ก็ไม่รู้จักกัน
แต่ก็บ่เห็นกันเนาะถ้าแม่นบ่มี
ได้เห็นกัน
YouTube ก็ดี
เออเขาบ่มีเนื้อชุบชุบเนื้อชุบยุ่นอันนี้กับโบจักกะซับ
โอ้ตื่นแล้ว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 
แม่น
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
หูจักอยู่บ่ความลาว
ลาวน่ะ
เพิ่นบ่ค่อยฮู้แล้ว
โอ้ หนูก็ฟังออกทุกอย่างอยู่แต่พูดไม่ค่อยได้แค่นั้นแหละ
เออบ่ได้ก็ตามกันเนี่ยผู้เรื่องกันเนาะเพราะว่าตอบกัน
จ้า จ้า โอ้ยตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
เออ
เฮิน
ตื่นแล้ว
ยุกิหน้าใหญ่ตื่นแล้ว
มื้อนี้อีร้อยได้สูตรมีแต่สูตรงาม
<laughs>
ขอบคุณหลาย
เอ้ย
Mi ha detto che sono uguale, no? Ma ti ha detto che io sono grasso, no, io non la voglio.
โอ้
No, non è grave.
ๆเรื่องบ่ฮู้เรื่อง
แม่ใหญ่เงิง
เรื่องบ่ฮู้
แต่
No, perché tu c'è bello, colori, più chiaro, noi la piace chiaro.
เรื่อง
เออ
Oh.
บ่หนาว บ่บ่หนาวบ่เจ้าอยู่
Capito, poi hai preso il papà.
Lei ha detto che non è freddo? No, non è หนาว
เพิ่นบ่หนาว
เออ
Oh, visto? Vai braccio?
ห้องอยู่พุ่นมันสิหนาวแห้งกว่านี้เด้เนาะ
หนาวหนาวหนาวถ้าหนาวก็หนาวแบบหนาวแบบ
เออ
ออกมานั่งอย่างนี้ไม่ได้เลยแหละหนาวพูดแบบ ควันออกปากเลยแหละ
น้ำยังเป็นน้ำแข็งเลย
ใส่เสื้อเนี่ย ตัวนี้แล้วไม่พอต้องคุมอีกตัวหนึ่ง
โดยโดย
ใช่ใช่
เออ
ถ้าออกข้างนอกนะ
โอ้ยมาจักคืนน่ะมาอยู่ไทย
อัน อยู่ไทยได้อาทิตย์หนึ่งเพิ่งข้ามมานี่เมื่อวาน
โดยโดย
ข้ามมานี่เมื่อวานว่าจะไปเที่ยวพาสาว
โดย
แพงพาป้าเมาไปเที่ยวหลวงพระบางเที่ยวไอ้วังเวียงอยู่นู่นแหละ สัก ตอนแรกว่าจะอยู่สักอาทิตย์หนึ่งแล้วมันมีติดไอ้ลูกทำต่อมาต่อไอ้พาสปอร์ตขอสัญชาติให้ลูกแล้ว อันทำวันเดียวมันไม่เสร็จเขานัด
โดย
วันจันทร์หน้า ก็เลยต้องรีบกลับ
โอ้ โอ้
โอ้พี่น้องก่อนจะกลับยายเงิง
โอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเด้อ
เออจ้า อันนี้เดี๋ยวป้าผูกแขนอ่ะผูกแขนอ่ะ
ให้ร่ำให้รวย เดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัย
ๆขอบคุณหลายๆเด้
ไปทางใต้
อ
เออจ้า
ก็มีผู้ช่วยเหลือไปทางเหนือก็มีผู้ช่วยสร้าง สองปีข้างเจ้าให้มีแต่เงินกับคำเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้ อขอบคุณป้าหลายๆเด้อ
จ้าโอเคโชคดีเด้อ
ครับ เลย
อ่า
สิกลับก็
ไปละไป
สิไปแวะยายเขียวอีกพี่น้อง
ไปเยอะ แล้วค่อยเราจะไปกินข้าวกันแล้วป้าเมาจะรอ
เออ บัดกลับมานั่นสิส่งเพิ่นเลยบ่
ได้เนี่ย
คือสิกลับมาบ้านอยู่
บาง บางเทื่อเอื้อยกับเพิ่นกลับ
กลับเมื่อเลยบ่
จะข้ามไอ้ฝั่งหนองคายเลยข้ามหนองคายแล้วก็ลงไปบ้านเลย
ทางอันนั้นเลย น้องคายเลย
โดยโดย
บ้านเมืองไทย
บ้านนั้นอยู่ไสบ้านทะ
อยู่
ตอนนี้ก็มา แวะยายเงิงเอ้ยยายเขียวพี่น้องออกจากยายเงิงก็มายายเขียวเนาะ
สบายดีสบายดี
เออ ยายเขียว
สบายดีจ้า
<laughs> อืม อันพาพี่พัดมาเยี่ยมยาม ยายเขียว
เล่นไก่เล่นไก่
โอ้ยความมักพริกบ่
ที่บักตี
เล่นในช้างในช้างเลยนะนี่ช้าง
ไก่เนาะ
เอามาที่ไอ้ใช่ไหมลูก
น้อย
เต้
เก่งว่าเป็น
<laughs>
มีแต่กินอย่างเดียวโอ้ อันอยากเข้าห้องน้ำเลย
นะอืม
ถามมา อันนี้ อันไหน ละไป
แม่น้องอาเต้พาเพิ่นไปเข้าห้องน้ำพี่เนาะ
มาจะโทษอีกประมาณสาม
อยากมา เฮ้
อันป้าดำบ่ได้ลงมาบ่
ย่างท่านลงมากไปสิท้ายขับมาตัว
อืมขายข้าว
ไอ้นี่เนาะใครแต่มาวิทย์เนาะอุ้ยลมจนบ่เห็นหู
เหมือนกันเลยตอนลมแรงไหนอยู่บ้านก็ลมแรงเหมือนกัน
ลมจนออกใส่บ่ได้วางสามมื้อคือหลังนี่
ลูกชายอยู่จะขวบแล้วนะ
12ค่ะ
ลูกสอบเนาะ
<laughs>
เห็นบอกได้คุยเก่งเลยน่ะ
ตัวไอ้กินแม่ลูกตัวไอ้กินแม่ ใส่มาให้ไอ้กินแม่ลูกหลานเจ้านะ
ได้นี่ลูก ตัวไอ้กินทำไมนี่ ป้าหน้าเต้ ป้าหน้า เอากองเมียเดี๋ยวจะให้อ้ายตัว
อันเมื่อไหร่จะเข้าโรงเรียนนี่ฮะ เมื่อไหร่จะเข้าโรงเรียนนี่
แต่เขา เรียนกันนะยังบอกยังรู้เรื่องยังไงบ้านเขาแบบ
พูดเก่งแล้วเห็นในคลิปนะพูดเก่งเอาพูดรู้เรื่องด้วย
ยังหักดื้อแต่ละหน้าเลย
โอ้ย
กระด้างขนาดเลย
นั่นไหนมีแต่พูดนะดูเล่นไก่จนจะตายคามือแล้ว
<laughs> เล่นไก่จะตายค่ะมือไก่เริ่มกลัวแล้ว
กินแม่ลูกกินแม่ลูก
อันเนาะ
แล้วลูกจะพ้นหน้าเลย
อันกับฝรั่งคนเดียวกับคนไทยคนนึง
หน้าอยู่บ้านไหนนะ
อันอยู่ สุรินทร์
อยู่สุรินทร์
สุรินทร์บ้านเดียวกับอัน
เที่ยวเล่า
จ้ะ
โดย
มาอยู่สุรินทร์อาทิตย์หนึ่งแล้วอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ข้ามมาเที่ยวลาว
Un gallone.
อาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับ
Ho una gallina.
แล้วก็กลับไปทะเลอาทิตย์หนึ่งแล้วก็
Diventerà un gallo o una gallina?
โดย
Ma maschio, mamma, è maschio o femmina?
พัด
ชื่อพัดค่ะ
Mamma,
ที่จะถ้วยอายุถึกนะเด้แม่นบ่ ปะแม่ใหญ่เขียวได้500 บาท
เออถ้าอยู่นะบอก
แม่น
C'è il pisellino.
อ้าวมาเฮานี่ก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้อง แล้วก็ไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เด้อสบายดีสบายดีรอชมคลิปหน้าเด้อ